ถอดส้นสูงนั่งวินกินข้าวข้างทาง ชีวิตนอกจอชมพู่อารยา ถอดส้นสูงนั่งวินกินข้าวริมทาง ชีวิตนอกจอชมพู่อารยา แม้จะเป็นซุปตาดังสอนลูกแฝดประหยัดติดดิน นอกจากซุปตาอ้ำพัชราภาที่คนมักจะพูดถึงการกินอยู่ติดดินเรียบง่ายแล้ว ซุปตารุ่นน้องอีกคนอย่างชมพู่อารยา ก็ยังถูกพูดถึงและชื่นชมในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่ชมพู่เพิ่งเดินทางกลับจากปารีสได้ไม่กี่วัน ภาพชมพู่ตระเวนทานอาหารมื้อดึก เมนูดังข้างทาง ทั้งอาหารตามสั่งเย็นตาโฟ และต่อด้วยของหวานเป็นร้านนมสดถึงแม้ว่าชมพู่จะเป็นสาวรักสุขภาพออกกำลังกาย และกินอาหารคลีนเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่วันสบายๆของชมพู่ที่กินแบบเต็มที่ไม่จำกัดแคลอรี่แบบนี้ ก็มีเช่นกัน ซึ่งเสียงแฟนๆส่วนมากก็ต่างชื่นชมเธอว่ากินง่ายและติดดินเหมือนเดิม แบบนี้ เอฟ ซี ชมพู่ก็ถึงได้มากขึ้นทุกวัน